ครับตอนนี้อยู่ที่ร้าน The Used นะครับ ก็Chrome Hearts โหดๆเหมือนเดิมครับ ร้านจะมีป้ายครับ อาจจะเป็นชั้น2ครับ มองยากนิดนึงไปเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้างไป มาฮะไปต่อกันที่นะ อันนี้เลยครับบอกเลยร้านนี้อาจจะดูเล็กหน่อยนิดนึง แต่ของก็ครบผมเคยมาซื้อของที่นี่นี่ครับ ก็จะมีของทั้งหมดจะอยู่ในตู้นะครับ ก็จะเป็นพวกหมวก พวกกระเป๋า ร้านนี้ก็จะเน้นหนักไปที่ พวกจิวเวลรี่ พวกแบบแหวน พวกตุ้มหูอะไร พวกสร้อยนะเนี่ยมีดูดูนี่เดี๋ยวพามาดูนี่ทุกอย่างนี่มีนี่มีเสื้อด้วย ผมว่าร้านนี้มันดู feel แบบได้ feel แบบ underground underground ดีนี่ มาดูครับ
อันนี้เขาบอกว่าเป็นร้าน OG
นี่จะบอกให้ เห็นร้านเล็กงี้ มันไม่ได้มีแค่นี้ครับเขาเพิ่งเปิดสาขาใหม่ข้างล่างเดี๋ยวเราพาไปที่สาขา2ครับ ใหญ่แน่นอนครับไป